สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการซื้อเหรียญมีมหรือว่าเหรียญต้นน้ำ ที่ มีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเกิดใครยอมรับความเสี่ยงนี้ได้ผมก็แนะนำวิธีนี้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเหรียญหมูเด้งมาละเหรียญหมูเด้งบางคนได้กำไรแบบ 20-30x ประมาณ 20-30 เท่านั่นแหละเขาซื้อเหรียญต้นน้ำก่อนยังไงก่อนที่มันจะเข้า Exchange ฮะโอเคมาดูวิธีนี้ได้เลยนะฮะสิ่งหลักๆที่เราต้องมีนะฮะก็มีประมาณPhantom Wallet นะครับแล้วก็เว็บไซต์สแกนเหรียญนะฮะ Dex Scanner นะฮะและก็ Exchange ที่เราต้องการซื้อเหรียญฮะ ก็คือ Binance หรือ Bitkub ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ Binance นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีสามารถกด Link สมัครด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ทุกอย่างที่ผมสอนในคลิปนี้ไว้ให้นะฮะคลิปนี้ผมไม่ได้มาชวนทุกคนลงทุนนะแต่ผมจะมาบอกวิธีการซื้อเหรียญที่ผมใช้ซื้ออยู่นะฮะนั่นแหละผมจะมาบอกวิธีของผมเฉยๆนะว่าผมซื้อขายยังไงใน Decentralized Exchange นะฮะซึ่งซื้อก่อนที่มันจะเข้า Exchange นั่นเองโอเคมาอันดับที่1เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งเราต้องมี Phantom Wallet ก่อนนะฮะเดี๋ยวใครไม่มีก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะฮะโอเคกดดาวน์โหลด for Chrome นะฮะ นี่ครับ กดเพิ่มใน Chrome เลยนะฮะ และมันก็จะมาอยู่ตรงด้านขวามือนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อารมณ์เหมือน MetaMask ตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่มี ID ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะคนที่ไม่มี ID ก็ต้องมาดูคลิปผมอยู่แล้วโอเคสามารถกดสร้างกระเป๋าใหม่ได้เลยนะครับ มันจะมี2วิธีก็คือเข้าด้วยอีเมลกับใช้ seed ในการสร้างกระเป๋าผมแนะนำใช้ seed ดีกว่านะครับโอเคกดสร้าง กระเป๋าสตางค์ด้วย seed เลยนะฮะ แล้วก็ตั้ง password ของเราเองนะฮะซึ่งใครใช้อะไรก็ได้นะผมก็จะตั้งไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้สามารถตั้งได้เลยนะบนล่างพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ซึ่งอันนี้ต่อไปนี้มันจะเป็นคำศัพท์ประมาณ12คำ ให้ทุกท่าน จดเอาไว้นะหรือว่า ผมแนะนำว่าจดดีกว่านะอย่าแคปหน้าจอหรือว่าอย่าให้มันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> อย่าแคปหน้าจอหรือว่าอย่าพิมพ์ส่งไว้ในโน้ตในโทรศัพท์อะไรนี้แนะนำให้จดไว้ดีกว่านะครับขั้นตอนต่อไปก็คือฉันบันทึกเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็สามารถบันทึกไว้นะแต่ผม ไม่ได้ใช้อันกระเป๋านี้แน่นอนนะก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ โอเคทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับแค่นี้ครับผม มาดูขวามือมันจะมาแล้วเราก็ใส่รหัสของเราเข้าไปที่เรา สร้างไว้นี่มาแล้วครับ มันก็มีหลายเหรียญให้เลือกนะฮะก็เราต้องโอนเหรียญมาจาก Exchange ฮะซึ่ง ผมจะใช้เหรียญ Solana ในการซื้อนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อเหรียญ Solana กันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้ามาในหน้า Exchange นะซึ่งผมจะซื้อเหรียญ Solana สักหน่อยหนึ่งไม่เยอะมากสัก 1,000 บาท ก็ในการซื้อเหรียญนะขั้นต่ำมันจะซื้อได้ 0.1 Solana นะก็อาจจะซื้อเกินไปสักนิดนึงก็ยังดีนะก็ซื้อไปเลยครับ โอเคซื้อเรียบร้อย เหรียญก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะซึ่งเราจะโอนเหรียญจาก Binance ไปใน Wallet ยังไง โอเคมาดูกัน ก็อันดับที่1นะเรามาดูตรง Wallet Phantom Wallet เรานะ แล้วก็กดไปที่ Solana ครับผม และกดรับนี่ครับ มันจะมีให้กดรับอยู่นะ กดปุ๊บมันจะมี QR code กับ Public Key นะ ตรงนี้นะ ก็ผมแนะนำ Copy ตรงนี้คัดลอกไป โอเค Copy เสร็จยังไงต่อ มาที่เหรียญ Solana ครับผม กดส่งครับ นี่ครับ Send Wallet ก็ใส่ address เข้าไปนะ มันนะนี่ address ที่เรา copy มานี้นะ นี่ก็แนะนำเช็คดีๆนะ 4-5 ตัวหลังกับหน้านะครับ อันนี้หน้าถูกเรียบร้อย ก็นี่ครับ เข้าไป Network Solana ครับ กดส่งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็โอนเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะฮะ ไม่นานมากนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาใน wallet เรานะฮะ แต่มันไม่นานมากนะครับในการโอนนี่มาละโอเค เมื่อเราได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้วเราทำไงต่อนะครับ เราไปหาเหรียญที่เราต้องการซื้อนะ ซึ่งตอนนี้ผมเห็นอยู่เหรียญหนึ่งน่าสนใจนะ ชื่อเหรียญเอวานะฮะ เอครับ เอวาเชียงใหม่ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะ ซึ่งมันก็ คู่แข่งของหมูเด้งเลยตอนนี้เป็นกระแสอยู่มากนะ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้ทุกคนซื้อนะ แต่ว่าเหรียญมันเพิ่งออกมาใหม่ มันน่าสนใจดี ผมแนะนำให้ซื้อแบบไม่ต้องซื้อเยอะมากเหมือนเราซื้อหวยอะครับ แบบถ้าเกิดเงินก้อนนี้เสียไปก็แบบขำๆไปอะประมาณนั้นแหละ มันเพิ่งออกได้กี่วันเนี่ยประมาณ 3-4 วันน่ะ มันก็น่าสนใจนะตอนนี้ Market Cap ก็8ล้าน 8.7 เหรียญนะ ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งไม่เยอะมาก โอเค เมื่อเราได้เหรียญที่ต้องการจะซื้อแล้ว เราต้องทำยังไงต่อ เราเลื่อนลงมานะฮะ นี่ครับ AVA ครับ ตรงนี้เป็น address ของมันนะฮะ เราก็กด copy เลยฮะ เมื่อ copy เสร็จ เรามาที่ swap re swap ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเมื่อกี้ต้นคลิปผมลืมไป1เว็บไซต์นะ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้เข้าเว็บไซต์นี้ก็เดี๋ยวลิงก์ด้านล่างอยู่เหมือนกันนะครับผม มาในหน้านี้ยังไงต่อครับ เรามาด้านล่างครับ to นี่ครับ Solana to เราซื้อเหรียญอะไรมากดปุ๊บ เรา copy address มาเรียบร้อยแล้ว เราวางได้เลยฮะ นี่ครับ AVA token ครับ เรากดเพิ่มเข้าไป นี่ครับ Solana to AVA token ฮะ เราจะซื้อเท่าไหร่ฮะ เรากด max ไปเลยครับ อ๋อ ผมลืม connect กระเป๋าครับผม นี่ครับ กด connect ก่อนฮะ เมื่อเรากด connect มันจะให้เลือกว่าเรา connect จะ connect กับอะไร ผม นี่ครับ เราสมัคร Phantom ไว้แล้วกด Phantom ไปนะครับ กดเชื่อมต่อครับผม โอเค แล้วก็กดซื้อไปเลยครับ ผมจะซื้อทั้งหมดเลยนะ max ไปเลย กด swap เลยครับผม เมื่อเรากด swap มันจะขึ้นหน้านี้มานะฮะ กดยืนยันไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นึงนะครับผม นี่ครับ swap confirm เรียบร้อยครับผม ก็มาดูใน wallet เราได้นะว่าเรามีเหรียญหรือยังนะตอนนี้เรามีเหรียญละ นี่ครับ EVA นะประมาณ 5,000 กว่าเหรียญนะฮะ มูลค่า 47 เหรียญ 1,000 กว่าบาทนั่นเองแหละ นี่ครับ เมื่อเราซื้อไปที่เรียบร้อยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะ เมื่อกี้ผมซื้อไป 47.5 เนี่ย 5,000 กว่าเหรียญเนี่ยฮะอันนี้ transaction ผมนะตรงนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็จะอัปเดต transaction ทั้งหมดนะฮะ การซื้อขายแบบปัจจุบันนะตรงนี้มันจะขึ้นทั้งหมดนะฮะก็การซื้อเหรียญนอก Exchange ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ Link ทั้งหมดผมจะแปะไว้ด้านล่างคำอธิบายนะ สามารถกดได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ